เสี่ยงแบน คอเนอร์ แบรดลีย์จ่อโดนโทษแบน UCL พร้อมสถิติ เจ็ดสิบสอง ปีที่ลิเวอร์พูลต้องเลี่ยงการทำลาย วิกฤตแบน คอเนอร์ แบรดลีย์ แบ็คขวาลิเวอร์พูลเสี่ยงโดนแบนในศึก UCL หากโดนใบเหลืองในเกมกับ EintrachtFrankfurt ขณะเดียวกันลิเวอร์พูลต้องดิ้นรนอย่างหนัก เพื่อหลีกเลี่ยงการทำลายสถิติที่ไม่พึงประสงค์ในรอบ เจ็ดสิบสอง ปี โมซาลาห์ยังคงเป็นความหวังหลักที่ทำประตู และทำไมแฟนบอลถึงควรคาดหวังประตูมากมายในเกมนี้ ลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มตกอย่างหนัก โดยแพ้มาแล้ว สี่ นัดติดต่อกัน ซึ่งถือเป็นสถิติที่ยาวนานที่สุด นับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบสี่ ขณะเดียวกัน พวกเขามีผู้เล่นคนสำคัญที่เสี่ยงต่อการถูกแบนในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกที่จะพบกับเรอัลมาดริดในเดือนหน้า นั่นคือคอเนอร์ แบรดลีย์แบ็คขวาตัวเก่งที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในเกมวันพุธนี้ แบรดลีย์เสี่ยงโดนโทษแบน คอเนอร์ แบรดลีย์ได้รับใบเหลืองสะสมไปแล้ว สอง ใบในรายการแชมเปี้ยนส์ลีกจากเกมกับแอตเลติโกมาดริดและกาลาตาสราย หากเขาได้รับใบเหลืองเพิ่มในเกมวันพุธนี้ เขาจะถูกแบนโดยอัตโนมัติ หนึ่ง นัด และจะพลาดเกมสำคัญที่จะพบกับเรอัลมาดริดที่แอนฟิลด์ทันที สถิติที่ไม่พึงประสงค์ Unwanted Records สถิติที่ลิเวอร์พูลต้องพยายามหลีกเลี่ยงอย่างยิ่งคือ แพ้ ห้า นัดติดต่อกัน ครั้งสุดท้ายที่ลิเวอร์พูลแพ้ ห้า นัดรวด คือในเดือนกันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ทั้งหมดในลีก ซึ่งปัจจุบันพวกเขาแพ้ สี่ นัดติดต่อกันแล้ว ทำประตูในเกมเยือนยุโรปไม่ได้ติดต่อกัน ครั้งสุดท้ายที่ลิเวอร์พูลทำประตูในเกมเยือนยุโรปไม่ได้ สอง นัดติดต่อกัน คือเมื่อ หก ปีก่อน เกมเยือนบาร์เซโลนาปี สองพันสิบเก้า และนาโปลี สี่ เดือนต่อมา ความหวังคือโมซาลาห์ โมฮัมเหม็ดซาลาห์ยังคงเป็นความหวังในการทำประตู โดยเขายิงประตูให้ลิเวอร์พูลในเกมเยือนแอนฟิลด์ไปแล้ว หนึ่งร้อยสิบสอง ประตู คนอื่นในทีมปัจจุบันรวมกันทำได้ สิบสี่ ประตู และเขายิงประตูในรายการยุโรปไปแล้ว ห้าสิบเอ็ด ประตู ผู้เล่นคนอื่นในทีมปัจจุบันรวมกันทำได้ สามสิบเอ็ด ประตู ซาลาห์ยังเหลืออีกเพียง สอง ประตู เพื่อทำสถิติยิงครบ สองร้อยห้าสิบ ประตู ให้สโมสรในทุกรายการ สถิติการทำประตูของแฟรงก์เฟิร์ต เกมนี้คาดว่าจะมีประตูเกิดขึ้นมากมาย เนื่องจาก EintrachtFrankfurt มีสถิติการเล่นที่เปิดเกมรุก และแนวรับที่หลวมหลวมอย่างยิ่ง สิบ นัดของแฟรงก์เฟิร์ตในฤดูกาลนี้มีประตูรวม ห้าสิบสี่ ลูก โดยพวกเขาเสียไป ยี่สิบสี่ ลูก พวกเขาเสีย สิบแปด ประตูจาก ห้า นัดหลังสุด และไม่เก็บคลีนชีตมาแล้ว เก้า นัดติดต่อกัน โดยเสีย สาม ประตูขึ้นไปใน ห้า จาก เจ็ด นัดหลังสุด ในขณะที่ลิเวอร์พูลต้องรับมือกับความเสี่ยงที่คอเนอร์ แบรดลีย์จะโดนแบนในเกม UCL นัดถัดไป และต้องพยายามหลีกเลี่ยงสถิติความพ่ายแพ้ ห้า นัดติดต่อกันที่ยืดเยื้อมาตั้งแต่ปี หนึ่งพัน เก้าร้อยห้าสิบสาม พวกเขาก็ได้รับแรงหนุนจากสถิติที่ว่าแฟรงก์เฟิร์ตมักจะเป็นทีมที่เสียประตูง่าย และเล่นเกมรุกดุดันในบ้าน การทำประตูของโมซาลาห์จึงเป็นกุญแจสำคัญที่ลิเวอร์พูลจะต้องไขว่คว้า เพื่อยุติวิกฤตฟอร์มตก และเดินหน้าสู่เป้าหมายต่อไปในยุโรป
ช่วยสนับสนุนหมี่เหลือง PODCAST ง่ายๆ กด subscribe กดไลค์และแชร์ กด thanks เป็นค่ากาแฟให้ทีมงานครับ ทุกการสนับสนุนคือกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ต่อไปนะครับ